อันดับแรกเนี่ยเวลาที่เราเรียนรู้ indicator ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่มาของมันคืออะไรนะครับ มัน มีที่มายังไง มันให้ค่ายังไง มันแสดงถึงอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็หลังจากที่เรารู้ที่มาแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูกันว่าการใช้งานของมันนะครับ ในรูปแบบต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น มันสามารถนำมาใช้นะครับในการวัดเป้าหมายในแต่ละวันนะครับ ว่าเราควรเทรดประมาณไหนนะครับ รวมถึง เรามาใช้นะครับในการช่วยบอกว่า เวลาไหนเนี่ย ที่เราเนี่ยควรที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดนะครับ ก็คือมันจะบอกได้ว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งตอนไหนนั่นเองนะครับ รวมถึง เราอาจจะใช้ ATR เนี่ยมาประกอบกับ indicator ตัวอื่นๆนะครับ เพื่อสามารถนำมา confirm ว่าราคาเนี่ยจะมีการวิ่ง ทิศทางไหนได้นะครับ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการกำไรของเรานะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น 10 วันนะครับ 10 วันนะครับ เราก็จะ พิจารณาแค่ 10 วันนะครับ โดยเราจะนับนะครับ ตั้งแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับไปนะครับ 10 วันนะครับ เราก็จะคิดตั้งแต่ ครับ ไล่มาจนถึงวันปัจจุบันนะครับ 10 วันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ 10 วันเนี่ย ก็จะเห็นว่า ตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยมันน้อยลงนะครับ มันไม่คิด 4 ตัวหลังนะครับ มันก็จะสะท้อนมูลค่าของ 10 วัน ล่าสุดนะครับ มันก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการตอบสนองกับราคาปัจจุบันมากกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลดค่า ATR มาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ ค่าที่มันคิดเนี่ยตอบสนองกับปัจจุบันมากกว่านะครับ ราคาของกราฟเนี่ย เวลาที่มันวิ่งแรงๆเนี่ย มันจะชอบมีการพักตัวก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ATR เนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้ว เราก็สมควรที่จะปิดกำไรนะครับ เพราะว่า เราจะรู้แล้วว่าราคาจะไม่วิ่งต่อแล้วนะครับ ราคาก็จะวิ่งแกว่งน้อยลงนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าค่า ATR เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ คือมันหดตัวเนี่ย นะครับ ตามโซนข้างล่างเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้เนี่ย ก็คือกราฟเนี่ยไม่ค่อยวิ่งเลยนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่า ถ้าเกิดมันลงมาลึกๆอย่างเงี้ยเนี่ย ค่ามันออกมาต่ำๆเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าอีกไม่นานเนี่ย กราฟมันจะต้องพุ่งแรงนะครับ เพราะว่ามันหดตัวมานานมากแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าราคามันหดตัวใช่ไหมครับ แล้วมันก็พุ่งนะครับ พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ กราฟก็จะวิ่งขึ้นรุนแรงนะครับ แล้วพอมันถึงยอดใช่ไหมครับ มันก็เริ่มหดตัวใช่ไหมครับ ช่วงนี้เนาะ หดตัว หดตัว หดตัวนะครับ หดตัว นะครับ แล้วก็ RSI เนี่ย บอกว่า คนเนี่ยมันขายมากแล้วนะครับ ขายมากแล้วมันควรจะขึ้นแล้วเนี่ย ฉะนั้นพอเราประกอบด้วยกันว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ย ATR บอกว่าราคาจะวิ่งนะ ส่วน RSI เนี่ยบอกเราว่า ราคามันควรจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เพราะว่า มันลงมามากแล้วเนี่ย เราก็ทำการ buy ใช่ไหมครับ ตาม RSI